GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีในช่วงบ่ายๆนะคะดินแดนแห่งความรักค่ะ GuSu Land ก็ส่งความสุขไปถึงพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในช่วงบ่ายนี้ที่แน่ๆก็มีจำนวนที่น้อยลงทุกวันทุกวันก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็อัพข่าวกันต่อไปมีหน้าที่อัพข่าวก็อัพข่าวนะคะทำตามหน้าที่สำหรับคนที่แบบชื่นชอบรักเซียวจ้านกับ Wang Yibo ด้วยกันส่งความสุขไปยังทุกพื้นที่ด้วยนะคะขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆกับช่วงเวลาของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ในช่วงเมื่อคืนนี้ค่ะเป็นอะไรที่โหดีใจมากๆเห็นเซียวจ้านนะคะปรากฏตัวที่งานของบูเชอรงหล่องดงามดูดังเทพบุตรนะคะแล้วก็อย่างที่เราเห็นอยู่เครื่องประดับของเซียวจ้านที่เซียวจ้านได้สวมใส่นะคะนอกเหนือจากนั้นค่ะที่เซียวจ้านเนี่ยมีโชว์ใน account เว็บของเซียวจ้านก็ถือว่าเป็นบิดามารดาของเพชรที่แท้ทรูจริงๆสวยงามนะคะราคาเนี่ยน่าที่จะโอ้โหประเมินค่าไม่ได้สำหรับชุดของเซียวจ้านกับการออกงานนะคะของบูโชรองค่ะในช่วงเมื่อคืนนี้บูโชรองชาร์ตรองออบรูถ้าแวมอ่านภาษาฝรั่งเศสผิดเนี่ยแวมขอโทษด้วยจริงๆนะคะแปลมาเป็นภาษาอังกฤษนะคือ Glass Blue Gold White คือชื่องานเมื่อคืนนี้ของบูโชลง เซียวจ้านก็เดินทางไปร่วมงานในฐานะของ Global Brand Ambassador เป็น Ambassador ระดับโลกของแบรนด์นี้ค่ะชุดของเซียวจ้านเป็นชุดสูทสีดำที่หล่อมากๆนอกเหนือจากนั้นค่ะมีเครื่องประดับของแบรนด์บูโชรงเป็นเครื่องประดับนะคะที่ออกมาใหม่นอกจากเซียวจ้านแล้วยังมีซูเปอร์สตาร์ฝั่งประเทศจีนนะคะเดินทางไปร่วมงานนี้ก็เยอะมากเหมือนกันแล้วบูโชรองนะคะแล้วก็สื่อต่างๆก็ทำข่าวด้วยเซียวจ้านหล่อมากจริงๆนะคะพี่น้องเซียวจ้านก็ปลีกตัวจากการถ่ายทำภาพยนตร์นะคะที่อีชาง สำหรับภาพยนตร์ที่เราทราบว่าการเดินทางถ่ายทำนั้นยากลำบากเซียวจ้านต้องปีนภูเขาขึ้นไปนะเพื่อที่จะถ่ายทำร่วมกับทีมงานเซียวจ้านก็มีได้ให้สัมภาษณ์ด้วยค่ะสำหรับการเดินทางไปร่วมงานในช่วงเมื่อคืนนี้คือทุกคนเห็นเซียวจ้านเนี่ยก็กรี๊ดเซียวจ้านมากๆคือเซียวจ้านดูดีและดูหล่อมากๆคนในงานก็หวีเซียวจ้านพิธีกรก็มีถามเซียวจ้านด้วยนะคะว่ามีวิธียังไงที่ทำให้ตัวเองนั้นดูดีได้แบบตลอดเวลาเลยเซียวจ้านได้บอกเคล็ดลับนะคะว่าต้องหมั่นออกกำลังกายคือออกกำลังกายเป็นประจำหาเวลาไปออกกำลังกายเนี่ยวันละหนึ่งชั่วโมงก็น่าที่จะเพียงพอหลายๆคนก็บอกว่าทำอยู่ประมาณนี้แต่ทำไมถึงไม่ได้ดูดีเหมือนเซียวจ้านทั้งที่ทำอยู่พิธีกรก็แซวเซียวจ้านบอกว่าหลายๆคนก็บอกเขาทำอยู่นะแต่ทำไมถึงไม่ได้มีผลลัพธ์ออกมาเหมือนเซียวจ้านแต่เซียวจ้านบอกน่ารักมากๆเลยนะคะเซียวจ้านบอกว่าก็เป็นแบบนี้ไงครับทุกคนถึงได้ดูดีไงเพราะออกกำลังกายนี่แหละความน่ารักของเซียวจ้านใครจะคิดนะว่าเซียวจ้านจะตอบออกมาแบบนี้เซียวจ้านก็ชื่นชมและให้เกียรติทุกคนอยู่เสมอเลยนะคะนี่ก็เป็นความน่ารักของเซียวจ้านหล่อทั้งภายนอกและก็หล่อทั้งภายในที่สำคัญนั้นเซียวจ้านเป็นศิลปินคนหนึ่งที่มีความฉลาดในการตอบคำถามมากๆถ้าคุณคิดนะคะว่าคุณจะสัมภาษณ์เซียวจ้านเนี่ยคุณต้องทำการบ้านด้วยถ้าไม่อย่างนั้นนะคุณอาจจะเจอลักษณะที่อาจจะไปไม่รอดเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมานะคะเซียวจ้านนั้นได้อัพรูปภาพค่ะทั้งหมดสี่รูปภาพด้วยกันพร้อมทั้งเครื่องประดับของแบรนด์บูชูรอง บอกว่าท่ามกลางธารน้ำแข็งสีฟ้าและฟังเสียงของธรรมชาติด้วยคอลเลกชัน Boucheron Chart Blanc of Blue Highway Jewelry โหเพชรพี่น้อง นี่คือแบบบิดามารดาของเพชรนะคะ เม็ดใหญ่มโหฬารมากๆ คุณค่าที่เซียวจ้านนั้นคู่ควรจริงๆ เขาสำหรับการอัปเดตด้วยนะเซียวจ้านหล่อมากๆค่ะ สี่รูปภาพกำลังใจในการทำงานของบางคนในช่วงของวันนี้ด้วยอ่ะจริงๆนะบางคนที่บอกว่าเห็นเซียวจ้านอัปเดตก็มีกำลังใจในการทำงาน มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ แล้วก็ในช่วงเมื่อคืนกับเซียวจ้านซีโอนั้นจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะสำหรับรูปภาพ สิบแปด รูปภาพด้วยกันพี่น้องแต่ละรูปภาพเซียวจ้านนี่เหมาะจริงๆนะคะสำหรับการเป็นเจ้าชายฟีของแวมแต่ละเรื่องเซียวจ้านถึงได้เป็นเจ้าชาย ก็เพราะว่าเซียวจ้านเป็นแบบนี้นะคะหล่อดุจดั่งเจ้าชายในเทพนิยายจริงๆเซียวจ้านซีโอบอกว่าฟังความทรงจำเหนือกาลเวลาของน้ำและสัมผัสถึงพลังอันไม่มีที่สิ้นสุดของธรรมชาติติดตาม brand ambassador ระดับโลกของ Boucheron เซียวจ้านเพื่อเริ่มต้นการเดินทางแห่งความมหัศจรรย์ของธารน้ำแข็งดูกันเองนะคะพี่น้องดูแล้วดูอีก save แล้ว save อีกขณะที่วางอัดเสียงอยู่นะคะเซียวจ้านซีโอก็มาเพิ่มเติมอีกทั้งหมด สิบสี่ ภาพด้วยกันภาพจากงานเมื่อคืนนี้เซียวจ้านพร้อมทั้งเครื่องประดับของ Boucheron เขาบอกว่าเราจะได้แรงบันดาลใจจาก brand ambassador ระดับโลกของ Boucheron เซียวจ้านและดื่มด่ำไปกับความงามและความคิดสร้างสรรค์ตามสไตล์ของเมซงขอบคุณมากๆเลยนะคะเซียวจ้านสตูดิโอค่ะหล่อมากไม่ได้โฟกัสเพชรสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าไม่น่าจะมีปัญญาซื้อ โฟกัสที่เซียวจ้านนะคะ ambassador ระดับโลกของแบรนด์นี้หล่อมากๆหล่อเลยค่ะเซียวจ้านก็เป็นเพชรจริงๆนะคะถ้าหากว่าเป็นเครื่องประดับเซียวจ้านคือเพชร
现在在黄色。我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
จากพี่กับความหล่อแล้วก็รู้ที่สุดนะคะของเซียวจ้านค่ะเจ้าชายของเรานะคะแห่งปวงชนเราชาว GuSu Land จากเจ้าชายองค์โตนะคะมาถึงเจ้าชายองค์เล็กกันบ้าง Wang Yibo Wang Yibo นี่รันทุกวงการจริงๆนะคะในช่วงของวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ หวังอี้ป๋อจะอยู่ที่สนามจูไห่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะจากทางด้าน account ของอีวิสุหวังอี้ป๋อนั้นจะลงแข่งรถอย่างแน่นอนที่สุด นี่แหละเราเฝ้ารอคอยอยู่นะคะในที่สุดวันที่เรารอคอยนั้นก็สิ้นสุดลงเราจะเห็นหวังอี้ป๋อในฐานะของการเป็นนักแข่งรถรถยนต์นะคะมืออาชีพในสนามแข่งที่สนามจูไห่จูไห่ International Circuit ในช่วงของวันพรุ่งนี้คือในช่วงของวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นการซ้อมแล้วก็มีการเริ่มแข่งในช่วงวันที่สิบเก้า รวมถึงวันที่ ยี่สิบ ด้วยในช่วงสายของวันนี้ค่ะอีวิสุนะคะก็ได้อัพค่ะรูปภาพนี้ของหวังอี้ป๋อแล้วก็ประกาศออกมาเลยนะคะว่าซีรีส์ จี ที เอส ซี สองพันยี่สิบสี่ การแข่งขันประจำฤดูกาลนั้นกำลังจะเปิดฉากต่อสู้ครั้งสุดท้ายกันแล้ว วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ ที่สนามจูไห่ International Circuit หวังอี้ป๋อนักแข่งรถที่เซ็นสัญญาพิเศษนะครับอีวิสุจะเดบิวต์เปิดตัวเป็นครั้งแรก โอ้โหขนลุก ขนลุกกับคำนี้แหละ จะเดบิวต์เปิดตัวเป็นครั้งแรก อีวิสุก็บอกว่ามาร่วมเชียร์แล้วก็เป็นสักขีพยาน แล้วก็มาทุ่มเทด้วยความเร็วที่เต็มพิกัดไปกับหวังอี้ป๋อด้วยกัน จริงๆเนี่ยนักแข่งรถคนอื่นได้เปรียบหวังอี้ป๋อนะคะเพราะว่ามีจังหวะที่จะได้พัก แต่หวังอี้ป๋อคือนางทำงานทุกวันนะในช่วงค่ำคืนนี้ก็ไปงานของโวกอีก คืองานมันมีทุกวันเลย ถ้าเป็นมนุษย์ทั่วไปก็ต้องร่างกายอ่อนล้า นี่แหละค่ะ น่าที่จะได้เก็บตัวบ้างนะ ได้พักสักวันสองวันสามวันก็ยังดี เราก็ต้องมาช่วยกันเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อนะคะ และที่เห็นอยู่ค่ะอีวิสุก็ได้อัพภาพรถแข่งของหวังอี้ป๋อที่ตกแต่งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว สวยมากๆค่ะ เป็นลายยีนของอีวิสุลายยีนแล้วก็มีประมาณเหมือนเป็นลายดอกไม้ สีน้ำเงิน บนหลังคามีโลโก้ใหม่ด้วยนะคะ เบอร์ แปดสิบห้า พร้อมกับงูเขียวหางไหม้ตัวนั้นแหละ ที่หวังอี้ป๋อไปเจอในป่า กลายมาเป็นโลโก้ของหวังอี้ป๋อเนี่ยโลโก้หมายเลข แปดสิบห้า มีงูอยู่ด้วยเนี่ยใครอย่าบังอาจนะคะไปทำร้ายหวังอี้ป๋อเจองูฉกเข้าให้อีซูนะคะก็บอกว่าลายแข่งรถใหม่ของหมายเลข แปดสิบห้า โดยอีซูนั้นพร้อมสำหรับการแข่งขันแล้ว การแข่งขัน จี ทรี ครั้งแรกของหวังอี้ป๋อกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว สวยจริงๆนะคะพี่น้อง Official อีซูก็มีอัปเดตให้เราเห็นกันด้วยนะคะ ก็มีรถกาแฟของ อี วี Racing บอกว่ากำลังที่จะเริ่มต้นที่การเราจะปลดล็อก อี วี อีป๋อ Bamboo Leaf Green Snake T Number แปดสิบห้า Bamboo Leaf Green Snake Inspiration Element ปลดปล่อยสุนทรียภาพของความเร็ว สิบแปด ตุลาคมถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้เพื่อนๆที่ชมการแข่งขันสดที่จูไห่ International Circuit สามารถที่จะไป Flash Mob จำกัดเวลาเพื่อสำรวจอุปกรณ์ต่อพ่วงเซอร์ไพรส์เพิ่มเติมในนามของความรัก ช่วยหวังอี้ป๋อ Racing Competition เจอกันที่สนาม ยอดเยี่ยมเลย มีขายเสื้อของหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ เบอร์ แปดสิบห้า อิจฉาแม่จีนตรงนี้แหละ ได้จอยทุกงานนะคะ ส่วนเราก็ได้แต่นั่งมองสำหรับใครที่ไปดูหวังอี้ป๋อได้ก็เชียร์ให้ไปเลยนะคะที่จูไห่ International Circuit เพราะคุ้มมากๆเลยได้เจอหวังอี้ป๋อสามวันเต็ม ถึงยังไงก็ได้เห็นหวังอี้ป๋อขับรถในสนามแน่ๆ นี่แหละ เป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆ กับการแข่งนะคะรถ จี ที เป็นครั้งแรกของหวังอี้ป๋อมีข่าวดีมาฝากพี่น้องด้วยนะคะ หลายๆคนรวมถึงแวมเองเนี่ยก็กังวลนะว่าเราจะได้ดูหวังอี้ป๋อเนี่ยแข่งรถหรือเปล่าแบบสดๆ มีไลฟ์ค่ะทางด้านของอีวิสุนะคะก็บอกว่าจะมีไลฟ์ให้ดูด้วยสว่างอีปอในตอนที่เขาแข่งรถ เห็นรายชื่อของนักแข่งแล้วก็หมายเลขแล้วตื่นเต้นมากๆเลยนะคะอย่างที่พี่น้องเห็นอยู่ จี ที Sprint Challenge นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ที่จูไห่จูไห่ International Circuit ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ไว้ปอหมายเลข แปดสิบห้า นะคะเนี่ยลำดับที่ สอง ที่เราเห็นอยู่ สังกัด Uno Racing Team ค่ะ ไว้ปอจะใช้รถ Audi อาร์ แปด แอล เอ็ม เอส จี ที Evo ทู สำหรับการลงแข่งขันสำหรับการแข่งรถยนต์ของหวังอี้ป๋อในครั้งนี้นะคะเราจะมีคำว่า จี ที ยู แข่งรถ จี ที หลายๆคนอาจจะทราบไปแล้วนะคะว่าความหมายของ จี ที นั้นมันคืออะไร ส่วนบางคนที่ยังไม่ทราบนะคะผมก็หาข้อมูลมาให้ จี ที ค่ะเป็นคำย่อมาจากคำว่า Gran Turismo มาจากภาษาอิตาเลียนนะคะมีความหมายว่า Grand Tour คือแสดงถึงความเป็นรถที่มีความเร็วที่มันสูง และเหมาะกับการเดินทางไกล และส่วนรถ จี ที ที่ยอดเยี่ยมก็ต้องมีทั้งความสะดวกสบายค่ะ มีความรวดเร็ว มีรูปทรงที่มันปราดเปรียว มีประสิทธิภาพในการขับขี่แบบสูงมากๆ ขับขี่ข้ามทวีปไปได้เลยอะไรประมาณนี้ คือเป็นรถที่มีสมรรถภาพที่มันยอดเยี่ยม ไม่เหมือนรถปกติทั่วไป Wang Yibo ก็จะใช้รถคันนี้แหละนะคะพี่น้อง Audi อาร์ เอส แอล เอ็ม เอส จี ทรี Evo ทู ที่ตกแต่งเสร็จสรรพแล้วเป็นที่เรียบร้อยทางด้านของ จี ที Super Sprint Challenge ในครั้งนี้ค่ะก็มีการประกาศด้วยนะคะแต่ช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ GTSC นะคะ Guangdong GT Series Zhuhai ก็จะเริ่มต้นการแข่งขันความเร็วรอบใหม่ที่ Zhuhai International Circuit และ GTSC จะต้อนรับรอบสุดท้ายของฤดูกาลในการแข่งขันในครั้งนี้ เขาก็บอกว่าทีม UNO Racing ซึ่งแข่งขันในบ้านเนี่ยก็ต้องเผชิญความท้าทายของยักษ์ใหญ่เนี่ยหลายคันมากๆ ด้วยผู้เล่นตัวจริงเนี่ยสองคันด้วยกันเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปินชื่อดัง Wang Yibo แล้วก็นักแข่งรถฟางจินอุ๋ยทั้งสองคนได้กลายเป็นจุดสนใจทั้งในแล้วก็นอกสนามด้วย Wang Yibo จากที่เคยเข้าร่วมการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ที่ Zhuhai International Circuit ตอนนี้เขาก็จะเข้าร่วมแข่งขัน GTSC และเปิดตัว จี ที มืออาชีพด้วยการสนับสนุนจาก UNO Racing Team Wang Yibo จะขับนะคะ Audi อาร์ แปด แอล เอ็ม เอส จี ทรี Evo ทู หมายเลข แปดสิบห้า อย่างที่เราเห็นอยู่นะคะ จี ที Sprint Challenge ค่ะก็มีตารางให้เราได้เห็นกันด้วย Wang Yibo หมายเลข แปดสิบห้า UNO Racing Team สามชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ UNO Racing ครับมีโพสต์นี้คือมีการประกาศให้ได้ทราบเป็นที่ทั่วกันว่าช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคม GTSC รอบที่ สี่ ของ Guangdong GT Series จะจัดขึ้นที่ Zhuhai International Circuit ซึ่งมีการแข่งขันรอบสุดท้ายของฤดูกาล GTSC และ UNO Racing Team ซึ่งแข่งขันในบ้านเนี่ยจะส่งรถ Audi อาร์ แปด แอล เอ็ม เอส จี ที Evo ทู สอง คัน เพื่อที่จะเข้าสู่การแข่งขันด้วยผู้เล่นตัวจริงที่แบบสุดแสนจะแข็งแกร่ง รถสองคันนะมีนักแข่งประจำคือแอนสันเฉินแล้วก็โทมัสซงจะยังคงแข่งขันในหมายเลข เก้าสิบแปด แล้วก็ในคลาสหมายเลข แปดสิบห้า ที่จะลงแข่งขันร่วมกับ Wang Yibo นักแข่งที่ได้รับการสนับสนุนจากอีวิสุและจินอีฟางนักแข่งอย่างเป็นทางการของ Audi Sport Asia อัปเดตมาจากทางด้านของ Lacoste ด้วยค่ะในช่วงเช้าของวันนี้ Lacoste ก็บอกว่าหลากสไตล์สลับกันได้อย่างอิสระเพราะนี่คือ Lacoste มันคือ Lacoste ความคิดที่แปลกใหม่และไม่ซ้ำใครของ Wang Yibo ทางด้านของแบรนด์ Lacoste เนี่ยก็ยอมรับโดยตรงเลยนะคะว่าตั้งแต่เชิญ Wang Yibo ซึ่งเป็นศิลปินผู้ที่มีมูลค่าทางธุรกิจสูงสุดคนของจีนเนี่ยมาเป็น global spokesperson คือเป็นโฆษกระดับโลกให้กับแบรนด์ Lacoste คือมันเป็นเหมือนเครื่องมือที่สร้างจุดเปลี่ยนที่สำคัญจริงๆนะสำหรับหนทางสู่ความสำเร็จของแบรนด์ Lacoste ค่ะ เพราะ Wang Yibo นี่มีฐานแฟนคลับที่ใหญ่มากๆ และอิทธิพลที่ทรงพลังและชื่อเสียงของเขานั้นส่งผลให้แบรนด์ขึ้นเป็นผู้นำในทันทีเลยในช่วงเย็นนี้เราก็มารอติดตาม Wang Yibo ไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เดินทางไปถึงเซินเจิ้นแล้ว เพื่อที่จะร่วมงานค่ะของ Vogue Vogue Force of Fashion นั่นเอง งานเยอะมากจริงๆพี่น้อง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Wang Yibo ด้วยนะคะ แล้วก็รอติดตามดู Wang Yibo ด้วยกัน เพราะว่ามีถ่ายทอดสดในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับงานของ Vogue ในช่วงค่ำคืนนี้ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมนะคะ Breaking News ในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะแวมขอทุกคนได้มีความสุขมากๆในช่วงของวันพฤหัสนี้แน่นอนที่สุดนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้นและมีความคืบหน้าอย่างไงนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของเซียวจ้านกับ Wang Yibo ก็จะได้มาอัปเดตไปพร้อมๆกันขอทุกคนมีความสุขมากๆในช่วงของวันนี้ค่ะขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ